วันนี้เป็นเด็กส่งของเอาของมาส่ง นะคะ วันนี้หน้าสดวันหยุด มาทำงานวันนี้ก็เลยมาแวะเยี่ยมปลาร้าจ่าวิรัชที่ตลาดไทยค่ะ จ่าวิรัชนี่ก็ดังมาก วันนี้ คุณไพรินทร์โตอิม ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีก็ได้ให้ ปลาร้าไปทานอร่อยมาก เดี๋ยววันหลังเราไปถ่ายทำกันค่ะ อร่อยมากอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ อันไหนจ๊ะที่รัก นี่โฆษณาหน่อย วันนี้เจ๊ก็หน้าสดเลย
อะไรดีคะ
วันนี้จัดอะไรให้
อะไรดีคะ อ่า
น้องเขากำลังจัด
กำลังจัดให้คุณพี่อยู่มีเดี๋ยวนะมี
นะก็มี
ปลาร้าทรงเครื่องปลาร้าทรงเครื่องค่ะ
จ้ะ
อันนี้แจ่วบองทรงเครื่อง
จ้ะ
อันนี้นรกปลาร้ามีน้ำพริกหลายอย่างหลากหลายมาก
อันนี้ไม่ต้องไปซื้อถึงนครสวรรค์แล้วมาซื้อที่ตลาดไทย
ค่ะ
พี่เห็นว่าตามห้างก็มีไม่ใช่เหรอ หรือเราต้องซื้อที่นี่อย่างเดียว
ก็ ซื้อที่นี่อย่างเดียวส่วนมากลูกค้าเขาก็รับไปขายบ้างก็มี
อ๋อ อ่ะเดี๋ยววันหลังเรามาเนาะ วันนี้มาเยี่ยมน้องเขาปลาร้าจ่าวิรัช หน้าสดนะวันนี้ <laughs> ลง YouTube <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ